จินอดีตสามีหนิง ปณิตาละทางโลก ขอลาบวชแล้ว เพื่อนดาราคนสนิทเข้าร่วมพิธีด้วย เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับจิน ธรรมวัฒนะ อดีตสามีดารานางร้ายอย่างหนิง ปณิตา ที่อยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมา จากกรณีที่ฝ่ายหญิงออกมาเปิดเผยว่ามีปัญหาเรื่องความรักอยู่บ่อยครั้ง และพร้อมที่จะหย่าก่อนที่ต่อมาได้มีการหย่าร้างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ต่างก็ไปใช้ชีวิตของตัวเอง และล่าสุด อินสตาแกรมของไลฟ์ปกรณ์ได้ออกมาเผยจินลาบวชแล้ว ซึ่งครอบครัวธรรมวัฒนะและดารานักแสดงคนสนิท เช่นก้องสหรัฐและนีโน่เมธานี ก็เข้าร่วมพิธีบวชนั่นเอง